ตำลาวครกแตกสองทุ่มครึ่งนะคะท่านผู้ชม วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะแอดมีตำลาวครกแตกสองทุ่มครึ่งมาฝากท่านผู้ชมนะคะ มาฝาก เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ วันที่สี่นะคะท่านผู้ชมก็หกเก้าก็เข้านะคะท่านผู้ชมเนาะแต่เป็นตัวรองนะคะ ส่วนวันที่สองหลุดนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยววันนี้เรามาตามกันต่อได้เลยนะคะ วันที่หกมิถุนายนนะคะ วันนี้ก็คือวันศุกร์นะคะท่านผู้ชมเนาะ ทางช่องก็ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ลองพิจารณาดูนะคะ ตัวเลขมีไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมมีตัวเน้นตัวรองเหมือนเดิมนะคะ เนาะแอดก็จะเอามาลงให้ ในวันนี้นะคะตำลาวนะคะของวันที่หกมิถุนายนนะคะท่านผู้ชมเนาะ งวดที่แล้วออกเข้าตัวรองนะคะ ใครงบน้อยก็ซื้อตัวเน้นนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ลองพิจารณาดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้างช่วงนี้ฝนตกบ่อยดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แนวทางของตำลาวนะคะเข้าๆนะคะ ส่วน รัฐบาลไทยนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวของอาจารย์เซียนขาเดี๋ยวแอดจะเอามาลงให้นะคะ ตัวเลขก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันเลยนะคะ ว่าตำลาววันนี้มีตัวไหนบ้าง สามเก้าหกสี่สี่นะคะวินได้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะส่วนสามตัวและก็สองตัวแอดก็เน้นให้ตามนี้เลยนะคะและก็มีสี่ตัวค่ะท่านผู้ชมเนาะก็ตามนี้นะคะท่านผู้ชมตัวเลขมีไม่เยอะนะคะใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนตัวนี้ก็คือแอดแปลงให้นะคะแปลงให้สามตัวเป็นตัวรองนะคะแปลงให้สองตัวเป็นตัวรองนะคะสามตัวรองและก็สองตัวรองนะคะใครชอบก็จัดไปได้เลยนะคะ หกเก้าก็ออกตัวรองนะคะท่านผู้ชมเนาะ คลิปนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขตำลาวสองทุ่มครึ่งของวันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ แอดขออวยพรให้ เอฟ ซี ของ ทิพย์นาคา มีโชคมีลาภมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้นะคะขอให้ร่ำรวยเฮงเฮงปังปังมันหมานทุกคนเลยนะคะและก็ที่สำคัญนะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้ฝนตกบ่อย โควิดก็มากลับมาอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะคิดถึงเพื่อนๆและก็ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็มีตัวเลขมาฝากเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ